สวัสดีชาวอาณาจักรกระเทยทั้งหลายเลยนะคะ ตอนเนี้ยเราอยู่กับการเล่นกาลาเทียตามคำขออีกแล้ว คือแบบ ตัวเนี้ยไม่ได้เล่นนานแล้วค่ะ ก็อาจจะหลงลืมเทคนิคอะไรไปบ้างโคตรโคตรเยอะๆเลยนะคะ โอเคหูขึ้น ปักปีเปอร์สีอยู่ไหน อ้าว พอปักปุ๊บหูหายเลย ไหนฉันไปดูหน่อยสิ จะมีใครนะ อุ๊ย ลืมแนะนำตัวเลย ฉันชื่อนางกุ้งขาว เพราะว่าตัวฉันเนี่ย ดูลายเหมือนกุ้งขาวจริงๆนะไม่เชื่อแกดูสิ โอเค โอเค กุ้งขาวก็กุ้งขาว รู้สึกว่าเซอร์คนนั้นเนี่ย จะเป็นพี่สอนคาโปสเปกเตอร์นั่นเอง เพราะฉะนั้น โอ้โห มันโดนได้ไงวะน่ะ สงสัยนางวิ่งไม่ดูทางเกินไป ดูดเหรอ ดูดก็ stun ไม่นานเพราะฉะนั้นก็ตุยปุริเย่ไปเถอะ โอ้โห ล่าได้ไวอยู่นะเนี่ย แต่ว่านะ รู้สึกว่าช่วงเนี้ยทำไมเซอร์มันปั่นไวแปลกๆอ่ะ ขนาดเราเล่นเซอร์เลยยังรู้สึกเลย โอเค ได้คนแรกแล้วก็ไปนั่งเก้าอี้กล่อมสติกล่อมอารมณ์นะคะ ไหนเครื่องนั้นมีคนไหมปักไปดูสิ โอ้โห เอาจริงๆนี่แก นี่โอ้โห เอาดีๆ ปักมาตรงนี้เลยเหรอ ตามนั้นก็ทุกคนค่ะ คนไม่ได้เล่นมาเป็น3 ปี ไปถึง คนไม่ได้เล่นมาตั้ง1 ปี2 ปีค่ะ คือแบบว่าเรากะสิวไม่ถูกอะ งั้น แป๊บนึง มันจะขายกันเลยเหรอ เอาขายเฟสเรียบร้อยนะคะ แต่ไม่รู้จะขายกินหรือเปล่าน่ะ ปักมาปุ๊บแม่งก็หาย ฮ่าปักมาปุ๊บแม่งก็หายเดี๋ยว อีนักสำรวจแร่เนี่ย น่าจะถูกแบบขายไปเรียบร้อยแล้วนะ เอาเป็นว่าแม่นางกุ้งขาวอย่างฉันเนี่ย จะไปหาเซอร์คนใหม่ดีกว่านะ เอาละโอ้โหว่าและ อีห่ามันขายกินจริงๆด้วย สามเครื่องตรงนั้นมีคนไหมไม่มี ไม่มีเลี้ยวไปทางนั้นเลย ตรงนั้นใครเจอมาปั่นกันนะบอกเลยว่า โอกาสรอดของแกน้อย ส่งรูปปั้นผีพิศวงไปก่อน ใครวะ ใครวะ นั่นใครอะ อ๋อ เด็กไม่เรียน อ๋อ นี่สาวน้อยนี่เอง แกรู้ไหม คุณครูนวลสวีของเธออะหรือคุณครูเจ๊แดงอะนั่นแหละ คุณครูแมรี่อะบอกว่าแกผลการเรียนแย่มาก แม่สีเทาเนี่ย คงจะเสียใจมากเลยนะ ฉันจะฟ้องแม่สีเทาของแกแน่ๆ แต่รอคลิปหน้านะ อาจจะทำ <laughs> ไปค่ะ พังไม้ไปก่อนเลย แกจะวิ่งไปไหนฮะ วิโดนด้วย วิโดนด้วย เออ ความจริงอ่านมานานแล้วนะ โดนด้วยแหละ สุดยอดเลย มันวิ่งไม่มองทางเองอะ มันอยู่ไหนนะ โอ้ยพี่คุณกาเรียนเย่ฟ้องแม่หนูเลยนะ ไม่ทันแล้วจ้า ยังไงฉันก็ต้องฟ้องโอ้ยอีห่า นี่ฉันว่าแล้วแกต้องฉีกกระดาษผลการเรียนของแกมาทำเป็นกระดาษผีแน่เลย เพราะฉะนั้นฉันไม่ปล่อย แล้วก็วิ่งไปไหนนั้นอะ โอ้โห วิ่งวิ่งไวนะเนี่ย กูก็ยังไม่โดน ไม่โดนก็ต้อง ตีแบบสวยๆโอ้โห อีห่าเครื่องจุดทันทีทันใด ได้ได้แกเล่นกับฉันแบบนี้เลยเหรอ ฮะ อีพวกเซอร์หน้าหอย แกจะไปไหนกันทั้งนั้นไม่รอดหรอก บอกเลยว่า ตอนเนี้ยฉันว่าฉัน เสมอแก เอาไปทางนั้นเหรอได้จ้า อีห่าขนาด skill วันที่สองยังไม่ปลดล็อกเลยอะไม่ได้นะกาลาเทียถ้า skill วันที่สองยังไม่ปลดล็อกอะไม่ได้นะ แพ้นะ แต่นั่นแกจะไปตรงนี้ใช่ไหม ปักปีเปอร์ดูทางนั่นไง ยังไงแกก็ไม่รอดอยู่ดีวางกระดาษขอบคุณที่ cancel ให้นะ แล้วก็ไปนั่งเก้าอี้ตายโหงซะแกจะได้บินไปสู่ล่อนนภาหรือไม่แกก็กดยอมแพ้ไปซะ โอเคมันกดยอมแพ้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนอาจจะเป็นคลิป ซีสื่ออี้นะคะ คลิปหน้าเดี๋ยวดิฉันไม่เล่นกาลาเทียแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ ไม่เอา